สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์เสียงจริงในใจ วันนี้เราอยากชวนมานั่งคุยกันเรื่องหนึ่งที่เชื่อว่า หลายคนต้องเคยเจอแน่ ๆ ในชีวิต มันคือความรู้สึกที่คอยแอบมากัดกินใจเราอยู่บ่อยๆ ความรู้สึกที่ว่าเรายังไม่ดีพอ ใช่ครับ วันนี้หัวข้อของเราคือ เมื่อความไม่มั่นใจคือครูที่ทำให้เราอ่อนโยนกับตัวเองมากขึ้น ความไม่มั่นใจมักจะถูกมองว่าเป็นจุดอ่อน เป็นสิ่งที่ทำให้เราถอยหลัง เป็นกำแพงที่ขวางไม่ให้เราไปข้างหน้า หลายครั้งมันทำให้เรารู้สึกเล็ก รู้สึกด้อยค่า รู้สึกเหมือนเรากำลังถูกโลกนี้กลืนหายไป แต่ลองมองอีกด้านหนึ่ง ความไม่มั่นใจอาจไม่ใช่ศัตรูเสมอไป มันอาจเป็นครูเงียบๆที่กำลังสอนอะไรบางอย่างกับเรา สอนให้เรารู้จักตัวเองมากขึ้น สอนให้เรามีหัวใจที่อ่อนโยนต่อความผิดพลาดของตัวเอง และสอนให้เราเห็นว่า แท้จริงแล้วเราไม่จำเป็นต้องสมบูรณ์แบบเพื่อที่จะมีคุณค่า เคยไหมครับ เวลาที่เราต้องพูดต่อหน้าคนเยอะๆ ใจเราสั่น มือเราชื้น เหงื่อเริ่มออก เราบอกตัวเองว่า ฉันทำไม่ได้แน่ ๆ หรือเวลาที่เราจะเริ่มโปรเจกต์ใหม่ ความคิดในหัวตีกันว่า ฉันไม่มีความสามารถพอหรอก สิ่งเหล่านี้คือความไม่มั่นใจในรูปแบบต่างๆ ที่แวะเข้ามา ตอนแรกเรามักโกรธตัวเอง รู้สึกว่าทำไมเราถึงอ่อนแอ ทำไมไม่มั่นใจเหมือนคนอื่น แต่ถ้าเราลองเปลี่ยนมุมมอง ความไม่มั่นใจนั้นกำลังบอกเราว่า เธอเป็นมนุษย์นะ เธอมีช่องโหว่ เธอไม่ต้องเก่งทุกอย่างก็ได้ ความไม่มั่นใจคือสิ่งที่ทำให้เราก้าวช้าลง และการก้าวช้าลงนี่แหละ ที่เปิดพื้นที่ให้เราได้มองรอบๆตัว ได้มองข้างใน ถ้าเราเร่งเกินไป เราอาจจะวิ่งผ่านทุกสิ่งโดยไม่ได้เห็นคุณค่าของมันเลย บางครั้งความไม่มั่นใจพาเราไปเจอกับความอ่อนโยน เช่นเวลาที่เราล้มเหลว เรารู้สึกไม่มั่นใจในตัวเอง แต่เราก็เริ่มเข้าใจว่าคนอื่นก็เคยล้มเหลวเหมือนกัน นั่นทำให้เรามีความเห็นใจต่อผู้อื่นมากขึ้น เราไม่รีบตัดสิน ไม่รีบวิจารณ์ เพราะเรารู้ว่าความรู้สึกนั้นมันเป็นยังไง ผมอยากเล่าเรื่องของนักดนตรีคนหนึ่ง เขาเก่งมาก แต่ทุกครั้งก่อนขึ้นเวทีเขาจะตัวสั่น มือสั่น หัวใจเต้นแรง ทุกครั้งที่ต้องแสดงเขาจะไม่มั่นใจว่าตัวเองจะทำได้ดีไหม แต่เขาไม่เคยหนี เขาเลือกที่จะยอมรับความไม่มั่นใจนั้น เหมือนนั่งลงกับเพื่อนที่ชื่อความกลัวและพูดว่า โอเค นายมาด้วยจะได้ แต่ฉันยังจะเล่นดนตรีนะ ผลก็คือเขาเล่นได้อย่างไพเราะ และคนดูแทบไม่รู้เลยว่าในใจเขากำลังสั่นเท่าไหร่ ความไม่มั่นใจไม่ได้หายไป แต่มันกลายเป็นแรงเตือนที่ทำให้เขาใส่ใจทุกโน้ตมากขึ้น ทำให้เขาซ้อมมากขึ้น และทำให้เขามีความถ่อมตน ไม่เคยคิดว่าตัวเองเก่งเกินไป นั่นคือสิ่งที่ความไม่มั่นใจสอนเรา มันสอนให้เรารู้ว่า การมีช่องโหว่ไม่ใช่เรื่องผิด สอนให้เรามองตัวเองด้วยสายตาที่อ่อนโยน สอนให้เราเข้าใจว่าเรากำลังเรียนรู้อยู่เสมอ เพราะถ้าเรามั่นใจเกินไป เราอาจจะหยุดพัฒนา เราอาจจะคิดว่าเราเก่งพอแล้ว แต่ความไม่มั่นใจทำให้เรายังถ่อมตน ทำให้เรายังเปิดใจเรียนรู้ บางครั้งความไม่มั่นใจยังช่วยให้เราเชื่อมโยงกับคนอื่นได้ง่ายขึ้น ลองนึกถึงเวลาที่คุณเล่าเรื่องความกลัวหรือความไม่มั่นใจของตัวเองให้เพื่อนฟัง เพื่อนอาจหัวเราะออกมา แล้วบอกว่า ฉันก็เหมือนกันเลย ทันทีที่ได้ยินแบบนั้นคุณจะรู้สึกว่าคุณไม่ได้อยู่คนเดียว ความไม่มั่นใจจึงเป็นสะพานเชื่อมระหว่างหัวใจคนสองคน และสิ่งสำคัญที่สุด คือความไม่มั่นใจช่วยให้เราเรียนรู้ที่จะโอบกอดความเป็นมนุษย์ของตัวเอง เราไม่ใช่หุ่นยนต์ที่ทำได้ทุกอย่างถูกต้องเสมอไป เราไม่ใช่ภาพสมบูรณ์แบบที่สังคมคาดหวัง เราเป็นเพียงคนธรรมดาที่มีทั้งจุดแข็งและจุดอ่อน เมื่อเราเห็นตรงนี้ เราจะเริ่มอ่อนโยนกับตัวเองมากขึ้น เวลาทำผิดพลาด เราจะบอกว่า ไม่เป็นไรนะ เรากำลังเรียนรู้ แทนที่จะดุด่าตัวเองว่า ฉันแย่มาก
ความไม่มั่นใจมีหลายรูปแบบ มันอาจมาในรูปของเสียงเล็กๆ ในหัวที่กระซิบว่า เธอคงไม่เก่งพอ หรือบางครั้งมันก็มาในรูปของการเปรียบเทียบ เราเปิดโซเชียลแล้วเห็นคนที่อายุน้อยกว่า แต่ประสบความสำเร็จกว่า เราเห็นเพื่อนร่วมงานได้รับการโปรโมท ในขณะที่เรายังอยู่ที่เดิม เราเห็นคนอื่นทำสิ่งที่เราฝันอยากทำ แต่เรายังไม่กล้าก้าวไป ทุกครั้งที่ภาพเหล่านี้เข้ามา ความไม่มั่นใจจะค่อยๆ กัดกินหัวใจของเรา ทำให้เราตั้งคำถามกับตัวเองว่า เราพลาดอะไรไป เราช้ากว่าคนอื่นหรือเปล่า เราจะไปถึงฝั่งฝันได้จริงๆไหม และใช่ครับ ความไม่มั่นใจเจ็บปวด แต่มันก็มีด้านที่นุ่มนวลกว่านั้นซ่อนอยู่ หากเรามองลึกลงไป เราจะเห็นว่าความไม่มั่นใจคือการเตือนว่า เธอเป็นมนุษย์ เธอไม่ได้อยู่ในการแข่งขันกับใครตลอดเวลา เธอแค่ต้องอยู่กับตัวเองอย่างซื่อตรง หลายครั้งเราพยายามต่อสู้กับความไม่มั่นใจด้วยการกดมันไว้ เราบอกกับตัวเองว่า อย่ากลัวสิ อย่าคิดมากสิ แต่ยิ่งเราพยายามปิดปากมัน เสียงมันก็ยิ่งดังขึ้น เหมือนเด็กเล็กที่ยิ่งห้ามก็ยิ่งร้อง บางทีสิ่งที่เราควรทำไม่ใช่การปิดปากความไม่มั่นใจ แต่คือการนั่งลงแล้วฟังมันอย่างสงบ ลองถามมันว่า เธอกำลังบอกอะไรฉัน บางครั้งคำตอบอาจจะเป็นว่า เธอเหนื่อยเกินไปแล้วนะ พักก่อนเถอะ บางครั้งคำตอบอาจจะเป็นว่า เธอยังไม่พร้อมจริงๆ แต่ไม่เป็นไรหรอก เธอยังมีเวลาเรียนรู้ ถ้าเราฟังดีๆ ความไม่มั่นใจอาจไม่ได้พยายามทำร้ายเรา แต่มันแค่บอกเราว่า ช้าลงหน่อย ใจดีกับตัวเองหน่อย ผมอยากเล่าเรื่องผู้หญิงคนหนึ่งที่ทำงานด้านการออกแบบ เธอเล่าว่า ทุกครั้งที่ต้องนำเสนอผลงานต่อหน้าลูกค้า เธอจะกังวลมาก เธอกลัวถูกถามในสิ่งที่ตอบไม่ได้ กลัวคนไม่ชอบผลงาน เธอเคยพยายามทำเป็นเข้มแข็ง ทำเป็นมั่นใจ แต่ทุกครั้งก็จบลงด้วยความกดดันมหาศาล จนวันหนึ่ง เธอเปลี่ยนวิธี เธอเริ่มซื่อสัตย์กับตัวเอง เธอบอกกับลูกค้าอย่างตรงไปตรงมาว่า อันนี้เป็นไอเดียที่ฉันลองคิดดู แต่ยังไม่แน่ใจนัก อยากได้ความคิดเห็นของคุณเพื่อปรับให้ดีขึ้น สิ่งที่เกิดขึ้นคือบรรยากาศเปลี่ยนทันที ลูกค้ารู้สึกว่าเธอเปิดกว้าง และแทนที่จะตัดสิน กลับกลายเป็นว่าพวกเขาอยากช่วยเสนอไอเดียเพิ่มเติมด้วยซ้ำ เธอเล่าว่าความไม่มั่นใจในวันนั้นสอนให้เธออ่อนโยนกับตัวเอง เธอไม่จำเป็นต้องสมบูรณ์แบบ แต่เธอสามารถเป็นคนที่เรียนรู้ได้ตลอดเวลา ความไม่มั่นใจยังทำให้เราได้ฝึกการให้อภัยตัวเอง หลายครั้งที่เราล้มเหลว ความไม่มั่นใจจะกระซิบว่า เห็นไหม เธอบกพร่อง เธอไม่ดีพอ ถ้าเราฟังแต่เสียงนั้นอย่างเดียว เราจะจมลงไป แต่ถ้าเราใช้มันเป็นเครื่องเตือน เราจะเริ่มเรียนรู้ที่จะบอกตัวเองว่า ใช่ ฉันพลาด แต่การพลาดไม่ได้ทำให้ฉันไร้ค่า มันทำให้ฉันเป็นมนุษย์ที่กำลังเรียนรู้ และนั่นคือช่วงเวลาที่ความไม่มั่นใจเปลี่ยนบทบาท จากศัตรูมาเป็นครู ครูที่ไม่ได้สอนด้วยตำรา แต่สอนด้วยความรู้สึกที่แทงใจ จนเราอดไม่ได้ที่จะมองดูมันอย่างลึกซึ้ง คุณเคยสังเกตไหมครับว่า คนที่อ่อนโยน มักเป็นคนที่เคยผ่านความเจ็บปวด คนที่เข้าใจผู้อื่น มักเป็นคนที่เคยถูกเข้าใจผิด คนที่ให้อภัยง่าย มักเป็นคนที่เคยรู้จักความรู้สึกผิดอย่างหนัก ในทำนองเดียวกัน คนที่เรียนรู้จะอ่อนโยนกับตัวเอง มักเป็นคนที่เคยผ่านความไม่มั่นใจมาแล้วนับครั้งไม่ถ้วน เพราะพวกเขารู้ว่า การตีตัวเองด้วยแส้คำวิจารณ์ ไม่ได้ทำให้เดินไปไกลขึ้น แต่การโอบกอดตัวเองต่างหาก ที่ทำให้มีกำลังใจพอที่ก้าวต่อ ความไม่มั่นใจยังทำให้เราได้รู้จักความถ่อมตน ถ้าเรามั่นใจเกินไป เราอาจจะคิดว่าตัวเองไม่ต้องฟังใคร แต่ความไม่มั่นใจทำให้เรารู้ว่าเรายังต้องฟัง เรายังต้องเรียนรู้ เรายังต้องเปิดพื้นที่ให้คำแนะนำจากคนอื่น และในโลกที่เต็มไปด้วยการแข่งขัน ความถ่อมตนแบบนี้แหละ ที่ทำให้เราเชื่อมโยงกับผู้คนได้จริง ๆ บางครั้งความไม่มั่นใจก็ทำให้เราได้ฝึกการอยู่กับปัจจุบัน เพราะเวลาที่เรากังวลมากๆ ความคิดเรามักจะหนีไปข้างหน้า ถ้าฉันพลาดล่ะ ถ้าเขาไม่ชอบล่ะ แต่ความไม่มั่นใจสอนเราว่า ทางเดียวที่จะจัดการมันได้ คือกลับมาที่ปัจจุบัน กลับมาหายใจ กลับมารับรู้ว่าตอนนี้ฉันกำลังทำอะไรได้บ้าง เพราะอนาคตยังไม่ถึง และอดีตก็แก้ไขไม่ได้ สิ่งเดียวที่เราจัดการได้คือปัจจุบันตรงนี้ ดังนั้น ความไม่มั่นใจจึงไม่ใช่ศัตรูที่ต้องกำจัด แต่คือสัญญาณที่คอยเตือนว่า เรายังเป็นมนุษย์ เรากำลังเรียนรู้ และเราควรจะอ่อนโยนกับตัวเองมากขึ้น
หลายครั้ง ความไม่มั่นใจเกิดขึ้นเพราะเราเอาตัวเองไปเทียบกับมาตรฐานที่สังคมสร้างขึ้น มาตรฐานที่บอกว่า คนอายุเท่านี้ควรมีบ้านแล้ว ควรมีครอบครัวแล้ว ควรมีรายได้เท่านี้แล้ว และเมื่อเรามองกลับมาที่ชีวิตของเราเอง เราก็รู้สึกว่าตัวเองยังห่างไกลเหลือเกิน แต่หากลองหยุดแล้วถามตัวเองอย่างจริงใจว่า มาตรฐานนี้เป็นของใคร เราอาจจะพบว่าหลายครั้งมันไม่ใช่สิ่งที่เราต้องการจริง ๆ เลย เราอาจอยากใช้ชีวิตช้ากว่านี้ อยากทำงานที่รักมากกว่างานที่ให้รายได้สูง อยากมีเวลาหายใจมากกว่ามีทรัพย์สินมากมาย แล้วทำไมเราต้องทำร้ายตัวเองด้วยการเปรียบเทียบกับเส้นทางที่ไม่ใช่ของเรา ความไม่มั่นใจที่เกิดจากการเปรียบเทียบอาจเจ็บปวด แต่มันก็กำลังสอนเราว่า ชีวิตของเรามีจังหวะของมันเอง เราไม่จำเป็นต้องวิ่งแข่งกับใคร การรู้จักยอมรับความเร็วของตัวเอง เป็นอีกหนึ่งบทเรียนของการอ่อนโยนกับตัวเอง ผมเคยมีโอกาสคุยกับคนที่ประสบความสำเร็จมากๆ คนหนึ่ง เขาบอกว่าช่วงแรกของชีวิตเขาเต็มไปด้วยความไม่มั่นใจ เขารู้สึกว่าตัวเองไม่เก่งพอ ไม่ฉลาดพอ เขาจึงพยายามทำงานหนักกว่าคนอื่น สองถึงสาม เท่า เพื่อพิสูจน์ตัวเอง และใช่ครับ เขาก็ประสบความสำเร็จจริง ๆ แต่เขาก็บอกว่าเขาเหนื่อยมาก และบางครั้งเขาก็โกรธตัวเองที่ไม่สามารถผ่อนคลายได้เหมือนคนอื่น เมื่อเวลาผ่านไป เขาเรียนรู้ว่าความไม่มั่นใจไม่จำเป็นต้องถูกขับไล่เสมอไป เขาเลือกใช้มันเป็นแรงขับ แต่ก็ไม่ให้มันเป็นผู้คุม เขาเริ่มหัดพูดกับตัวเองว่า ฉันอาจไม่เก่งที่สุด แต่ฉันพยายามที่สุดแล้ว และนั่นก็มากพอ จากวันที่เขาเริ่มพูดประโยคนี้ เขาบอกว่าชีวิตเขาเปลี่ยนไป เขาไม่กดดันตัวเองจนเกินไป และนั่นทำให้เขามีความสุขกับสิ่งที่ทำมากขึ้น ความไม่มั่นใจยังช่วยเปิดประตูให้เราได้เรียนรู้เรื่องความเปราะบาง เพราะทุกครั้งที่เรายอมรับว่าเราไม่มั่นใจ เราก็กำลังเปลือยใจให้คนอื่นเห็นว่าเราไม่สมบูรณ์แบบ และนั่นจะทำให้เราเข้าถึงกันได้ง่ายขึ้น คุณเคยสังเกตไหมครับ เวลาเราเจอใครที่กล้ายอมรับว่า ฉันก็กลัวเหมือนกัน เราจะรู้สึกใกล้ชิดกับเขาแทบจะทันที เพราะเรามองเห็นความเป็นมนุษย์ในตัวเขา เหมือนกับที่เราเห็นในตัวเราเอง ความไม่มั่นใจจึงเป็นเหมือนกุญแจที่เปิดประตูให้เราได้เข้าถึงกันและกันในระดับที่ลึกกว่า ในอีกมุมหนึ่ง ความไม่มั่นใจคือครูที่สอนให้เรารู้จักความพอใจในสิ่งเล็กๆ เพราะเมื่อเรารู้สึกว่าเรายังไม่เก่งพอ เรายังไม่สมบูรณ์แบบพอ เราจะเลื่อนมองหาความสุขเล็ก ๆ ที่จับต้องได้ในแต่ละวัน มันอาจเป็นการได้ทำสิ่งเล็ก ๆสำเร็จ เช่น เขียนบันทึกครบหนึ่งหน้า ออกกำลังกายแค่ สิบห้า นาที ทำอาหารง่าย ๆ ให้ตัวเองทาน แล้วบอกว่า อย่างน้อยวันนี้ฉันก็ทำสิ่งนี้ได้ สิ่งเล็ก ๆ เหล่านี้กลายเป็นกำลังใจที่ทำให้เราอยู่ต่อไปได้ในวันที่ความไม่มั่นใจหนักเกินไปที่จะรับไหว ความไม่มั่นใจยังพาเราไปสู่บทเรียนสำคัญเกี่ยวกับการพัก เพราะหลายครั้งที่เรารู้สึกไม่มั่นใจ เพราะเราเหนื่อยเกินไปแล้ว เราทำงานต่อเนื่องโดยไม่หยุดเลย เราตั้งมาตรฐานสูงเกินไปจนหัวใจแบกรับไม่ไหว ความไม่มั่นใจจึงเป็นเหมือนสัญญาณเตือนว่า เธอต้องช้าลงนะ เธอต้องหายใจบ้างนะ ถ้าเราไม่ฟังสัญญาณนี้ เราอาจพาตัวเองไปถึงจุดที่หมดแรงจนไปต่อไม่ได้ แต่ถ้าเรายอมฟัง เราจะรู้ว่าแท้จริงแล้ว ความไม่มั่นใจกำลังช่วยชีวิตเราอยู่ ผมเคยเจอช่วงที่ชีวิตเต็มไปด้วยโปรเจกต์มากมาย ผมไม่มั่นใจว่าจะจัดการไหวไหม ทุกวันเต็มไปด้วยตารางงานแน่นขนัด ความรู้สึกไม่มั่นใจเริ่มก่อตัวขึ้นเรื่อยๆ จนผมแทบไม่อยากลุกจากเตียง แต่แล้วผมก็ตัดสินใจหยุด หยุดทุกอย่างแล้วพาตัวเองไปเดินเล่นเงียบๆแค่หนึ่งชั่วโมง ความรู้สึกไม่มั่นใจไม่ได้หายไป แต่ผมกลับมามีพื้นที่ในใจมากพอที่จะบอกกับตัวเองว่า เอาทีละก้าวก็พอ นั่นทำให้ผมเห็นชัดเลยว่า บางครั้งความไม่มั่นใจก็ทำหน้าที่เป็นนาฬิกาปลุก ที่คอยเตือนว่าเรากำลังละเลยตัวเองมากเกินไปแล้ว สุดท้าย ความไม่มั่นใจคือครูที่สอนให้เราเห็นคุณค่าของการอยู่กับปัจจุบัน เพราะเวลาที่เราไม่มั่นใจ เรามักคิดถึงอนาคตที่ยังไม่มาถึง กลัวจะล้มเหลว กลัวจะผิดพลาด แต่ความไม่มั่นใจบอกเราว่า อนาคตยังไม่เกิดขึ้น สิ่งที่เราทำได้คือ อยู่กับปัจจุบันนี้ให้ดีที่สุด เมื่อเรากลับมาโฟกัสที่ตรงนี้ เราจะรู้ว่า แม้เรายังไม่สมบูรณ์แบบ แม้เรายังมีข้อบกพร่อง แต่ในปัจจุบันนี้ เรากำลังพยายาม และการพยายามก็คือคุณค่าที่แท้จริงของเราแล้ว
ความไม่มั่นใจยังทำให้เราได้เรียนรู้เรื่อง ความกล้าหาญแบบใหม่ เพราะความกล้าหาญไม่ใช่การที่เราไม่มีความกลัว หรือไม่มีความไม่มั่นใจเลย แต่คือการที่เรายอมรับว่า ความกลัวนั้นมีอยู่ แล้วเราก็ยังเลือกจะก้าวไปข้างหน้า ลองคิดถึงคนที่ต้องขึ้นเวทีพูดต่อหน้าคนหลายร้อยคน ใจเขาเต้นแรง เหงื่อออกเต็มมือ ความไม่มั่นใจพุ่งขึ้นสูงสุด แต่เขาก็ยังขึ้นเวที และพูดออกไป แม้เสียงอาจจะสั่นในตอนแรก นั่นแหละครับ คือความกล้าหาญ และเมื่อเราผ่านมันไป เราจะมองย้อนกลับมาแล้วพบว่า ความไม่มั่นใจที่เราเกลียดในตอนแรก แท้จริงมันคือครูที่ทำให้เรารู้ว่า เรากล้าขนาดไหน ความไม่มั่นใจยังช่วยให้เราเข้าใจว่า การเติบโตไม่ใช่เส้นตรง หลายครั้งเราอยากให้ชีวิตพุ่งขึ้นอย่างต่อเนื่องเหมือนกราฟในฝัน แต่ความจริงคือ ชีวิตเต็มไปด้วยคลื่น มีขึ้นมีลง ความไม่มั่นใจคือสัญญาณในวันที่กราฟกำลังดิ่งลง มันบอกว่า เธอกำลังเจอจุดที่ยาก แต่เดี๋ยวมันก็ผ่านไป ถ้าเราไม่เคยรู้จักความไม่มั่นใจ เราคงไม่รู้หรอกว่า ความมั่นใจนั้นมีค่าขนาดไหน เหมือนกับถ้าเราไม่เคยผ่านคืนที่มืด เราก็จะไม่รู้เลยว่าดวงอาทิตย์ยามเช้ามีความหมายมากแค่ไหน บางครั้งความไม่มั่นใจยังทำให้เราได้ฝึกการยอมรับความไม่สมบูรณ์แบบ เรามักตั้งมาตรฐานสูงกับตัวเอง อยากให้ทุกอย่างออกมาดีที่สุด แต่ความไม่มั่นใจมักจะมาทักเตือนว่า เธออาจจะพลาดได้นะ แทนที่จะผลักมันออกไป เราอาจลองยิ้มให้มันแล้วบอกว่า ใช่ ฉันอาจพลาด แต่การพลาดก็ไม่ได้ทำให้ฉันไร้ค่า การอยู่กับความไม่สมบูรณ์แบบ ไม่ใช่การยอมแพ้ แต่คือการยอมรับความจริง และการยอมรับความจริงนี่แหละ ที่ทำให้เรามีชีวิตที่ผ่อนคลายขึ้น ผมเคยอ่านเจอบทสัมภาษณ์ของนักเขียนชื่อดัง เขาบอกว่าทุกครั้งที่เขาจะเริ่มต้นเขียนหนังสือเล่มใหม่ เขาจะไม่มั่นใจเลย เขากลัวว่าจะเขียนไม่ดีเหมือนเล่มก่อน เขากลัวว่าจะไม่มีใครอ่าน แต่แทนที่จะหนี เขาเลือกจะเขียนอยู่ดี เขาบอกว่าความไม่มั่นใจเป็นเพื่อนเก่าแก่ที่มาเยี่ยมทุกครั้ง แต่เขาไม่ไล่มันไป เขาเพียงแต่บอกว่า ถ้าอยากนั่งอยู่ตรงนี้ก็นั่งไปนะ แต่ฉันจะเขียนต่อ สุดท้ายหนังสือของเขาก็ยังออกมา และหลายเล่มกลายเป็นผลงานที่ดีที่สุดของเขา นั่นทำให้ผมเห็นว่า บางครั้งเราไม่ต้องรอให้ความไม่มั่นใจหายไปก่อนถึงจะเริ่ม แต่เราสามารถเริ่มได้แม้มันยังอยู่ และในกระบวนการนั้นเอง เราจะได้เรียนรู้ที่จะอ่อนโยนกับตัวเอง ความไม่มั่นใจยังทำให้เราหยุดเปรียบเทียบได้ในที่สุด เพราะเมื่อเราเจ็บพอจากการเปรียบเทียบ เราจะเริ่มถามว่าทำไมฉันต้องวัดค่าของฉันด้วยไม้บรรทัดของคนอื่น และเมื่อวันนั้นมาถึง เราก็จะค่อยๆ วางไม้บรรทัดนั้นลง แล้วหันมาใช้ไม้บรรทัดของตัวเอง และนั่นทำให้เรามีชีวิตที่เป็นอิสระมากขึ้น ไม่ใช่เพราะความไม่มั่นใจหายไป แต่เพราะเราเรียนรู้ที่จะอยู่กับมัน โดยไม่ให้มันควบคุมเรา สิ่งที่น่าสนใจคือความไม่มั่นใจยังเป็นแรงบันดาลใจให้เรามองหาความหมายที่ลึกกว่า เมื่อเรารู้สึกไม่มั่นใจ เรามักถามว่าทำไมฉันถึงทำสิ่งนี้อยู่ และถ้าเราหาคำตอบเจอว่า สิ่งที่เราทำมันมีความหมายต่อเราจริง ๆ ต่อให้ไม่มั่นใจแค่ไหน เราก็ยังอยากทำ เหมือนครูที่ไม่มั่นใจในครั้งแรกที่ยืนสอน แต่เพราะเขารู้ว่าการสอนเปลี่ยนชีวิตนักเรียนได้ เขาจึงยังยืนต่อไป เหมือนศิลปินที่ไม่มั่นใจว่าผลงานจะมีใครชอบ แต่เพราะเขารู้ว่าศิลปะคือหัวใจของเขา เขาจึงคงสร้างมันต่อไป
ดังนั้น ความไม่มั่นใจจึงไม่ใช่แค่ความอ่อนแอ แต่คือบทเรียนชีวิตที่สอนให้เราถ่อมตน ให้อดทน ให้อ่อนโยน และที่สำคัญที่สุดคือ สอนให้เราเห็นว่าคุณค่าของเรา มาจากการเป็นมนุษย์ที่พยายาม ไม่ใช่มาจากความสมบูรณ์แบบ
เมื่อเรามองย้อนกลับไปในเส้นทางชีวิต เราจะเห็นว่าเกือบทุกช่วงเวลาที่เรารู้สึกว่าเติบโตจริง ๆ มักไม่ใช่ตอนที่เรามั่นใจที่สุด แต่มักเป็นตอนที่เรากำลังสั่นไหว กำลังไม่มั่นใจ กำลังสงสัยในตัวเอง เพราะในช่วงเวลานั้น เราถูกบังคับให้เรียนรู้ เรียนรู้ที่จะโอบกอดความไม่สมบูรณ์แบบ เรียนรู้ที่จะขอความช่วยเหลือจากคนอื่น เรียนรู้ที่จะให้อภัยตัวเอง และเรียนรู้ที่จะเดินช้าลง ความไม่มั่นใจจึงไม่ใช่กำแพงที่กั้นเราไว้ แต่คือครูที่พาเราเข้าสู่บทเรียนที่ลึกกว่า และถ้าเรามองลึกลงไปอีก เราจะเห็นว่าความไม่มั่นใจทำให้เราเป็นมนุษย์มากขึ้น มนุษย์ไม่ใช่สิ่งมีชีวิตที่สมบูรณ์แบบ เรามีแผล เรามีความกลัว เรามีความลังเล และสิ่งเหล่านี้เองที่ทำให้เราเชื่อมโยงกับกันและกัน ถ้าคุณลองเล่าเรื่องความไม่มั่นใจของคุณออกมา คุณจะประหลาดใจที่มีอีกหลายคนพูดว่า ฉันก็เหมือนกัน และนั่นคือจุดที่ความไม่มั่นใจหยุดเป็นสิ่งที่โดดเดี่ยว แต่มันกลายเป็นสะพานที่ทำให้เราได้เจอกันในความจริงใจ สุดท้ายแล้ว ความไม่มั่นใจไม่ได้บอกว่าเราล้มเหลว แต่บอกว่าเรากำลังลอง และทุกครั้งที่เราลอง เรากำลังเปิดโอกาสให้ตัวเองเติบโต การอยู่กับความไม่มั่นใจโดยไม่ตัดสินตัวเอง คือการฝึกความอ่อนโยนแบบลึกที่สุด อ่อนโยนจนเราสามารถบอกตัวเองได้ว่า ไม่เป็นไรนะ ถึงวันนี้ยังไม่ดีพอ แต่การที่ฉันยังพยายามอยู่ ก็คือคุณค่าที่แท้จริงแล้ว ดังนั้นเมื่อครั้งหน้าที่ความไม่มั่นใจแวะมาเยือน แทนที่จะผลักมันออกไป แทนที่จะตีตราตัวเองว่าอ่อนแอ ลองเชิญมันให้นั่งลงข้างๆ แล้วบอกว่า ถ้าเธออยากมาก็มาเถอะ แต่ฉันจะยังเดินต่อ และระหว่างทาง ฉันจะใจดีกับตัวเองมากขึ้น นั่นแหละครับ คือศิลปะแห่งการเรียนรู้จากครูที่ชื่อว่า ความไม่มั่นใจ และอยากฝากคำถามไว้ให้ทุกคนคิดต่อ วันนี้ความไม่มั่นใจเรื่องไหนของคุณ ที่ถ้าคุณมองมันใหม่ มันจะกลายเป็นครูที่ช่วยให้คุณอ่อนโยนกับตัวเองมากขึ้น ลองเขียนไว้ในคอมเมนต์ เพราะคำตอบของคุณอาจเป็นแรงบันดาลใจให้ใครอีกหลายคนที่กำลังรู้สึกเหมือนกันอยู่ ขอบคุณที่ฟังจนจบครับ หวังว่าตอนนี้จะทำให้คุณมองความไม่มั่นใจด้วยสายตาที่อ่อนโยนขึ้น และใช้มันเป็นพลังในการก้าวต่อไป แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ